สวัสดีครับ นิคมออนทัวร์ครับมื้อนี้ผมออกจาก อำเภอมหาชนะชัยแยกออกมาจากถนน 2083 นะครับเลี้ยวซ้าย ไปทางร้อยเอ็ดนะครับเนาะเบิ่ง ธรรมชาติอยู่ถนน เส้นนี้เนาะ มันเขียวชอุ่มดีนะครับมื้อนี้วันที่ 31 ตุลา 2568 นะครับเวลา 16.30 นะครับเนาะ เห็นถนนร่มรื่นดีเนาะทางไปพนมไพรครับ20กิโลเห็นหลักกิโลแล้วครับร้อยเอ็ด85กิโลครับเส้นนี้เนาะ นะครับมองไฟแดงมหาชนะชัยล่ะครับนี่ ก่อนสิข้ามชีเนาะขันมาจากราศีนะครับเนาะ บรรยากาศ ยามแลงๆเห็นความเขียวชอุ่มนะครับ ฝนตกฤดูหนาวก็ว่าได้นะครับเพราะว่าเขาฤดูหนาวมาตั้งแต่23ตุลา นี่ก็เป็นช่วงของ ปลายฝนต้นหนาวอยู่เนาะ ในความเป็นจริงก็คือยังมีฝนอยู่นะครับ แต่ว่า ตามเพิ่นบอกว่ามันเป็นเขาฤดูหนาวเป็นทางการตั้งแต่23ตุลาเพิ่นว่านี่ก็คือ ฝนตกแล้วก็มันเป็นสองข้างทางที่เขียวชอุ่ม งดงามนะครับนอกก็อยากบันทึกความเป็นธรรมชาติไว้ ในช่วงฤดูปลายฝนต้นหนาวได้มีโอกาสได้มาถ่ายทำคลิป หนังกลางแปลงครับมื้อนี้ลุงสุริยานะครับ ภาพยนตร์นะครับจากยโสธรหน่วยหนังเก่าแก่ FC เพิ่นหลาย ก็เลยมา จัดให้มื้อนี้อีกหน่วยอีกสถานที่หนึ่งเนาะ เอิ้นว่ามา หาเพิ่นถึงทีแหละครับนี่ฉายอยู่ยโสเคยมา วัดฝ่าหยาดเนาะล่าสุดคันแม่นเป็นของยโสเนาะแต่พอเพิ่นล่าสุดนี่อยู่ อำเภอโพธิ์ศรีสุวรรณนะครับไปฉายบ้านหนองบัวมื้อนั้นเนาะ ก็เลย50กิโลจากบ้านผมมาอุทุมพรพิสัยนะครับ ก็ถือว่าใกล้เติบอยู่เด้นะครับ ไกลในสำหรับโตผมนะผู้เพิ่นเดินทางดูเพิ่นก็ว่าบ่ไกลดอกเนาะ นะครับคันเว้าถึงว่า ในการลงทุนนะครับเนาะทั้งเวลาและการเดินทางมามื้อนี้นะครับเนาะ เส้นทาง ระยะ มีทั้งสวนมันนะครับแล้วก็ป่า ในทาง ก็งดงามนะครับเนาะ เส้นไปพนมไพรนะครับเนาะ อำเภอพนมไพรนะครับ บ้านหนองยางตำบลหัวเมืองครับนี่ เห็นป้ายบ้าน นะครับ วันนี้ได้มีโอกาสได้มาเส้นทางเส้นนี้โดย มาถ่ายทำหนังกลางแปลงนะครับเนาะ บรรยากาศ ความร่มรื่นนะครับของถนนเส้นนี้นะครับเนาะ ยังคงความเขียวอยู่นะครับเนาะ เขียวชอุ่มนะครับ ฝนตกแห้งในหันในเมืองตกแห้งครับอยู่มหาชนะชัยตกแห้งอยู่ อีกหนึ่งบรรยากาศเนาะมื้อนี้พาพี่น้องแต่ว่าแสงสว่างเพิ่นก็มี ขึ้นมาหลายแห่งแล้วนี่แสงสว่างของ ในริมทางนะครับมีเป็นต้นเสาไฟนะครับแต่ว่าความ ร่มรื่นนะครับยังงดงามอยู่นะครับเนาะความเขียวเดี๋ยวจักหน่อยก็แห้งได้บาดนี้ เป็นสีแดงๆเบิดเด้ เบิดหน้า ฝนนี่นะครับเนาะ นี่พนมไพร18นะครับร้อยเอ็ด83นะครับเนาะ ตัวนี้ผ่านวัดพระพุทธบาทยโสนะครับเนาะ โรงเรียนบ้านหนองยางขวามือนะครับ วัดพระพุทธบาทยโสนะครับ อยู่ใกล้ชีนั่นนี่เนาะมันมีประเพณีแข่งเรือเห็นป้ายนะครับนี่ ยโสนี่ก็ถือว่าเป็นแม่น้ำชีเนาะครับเนาะไหลผ่านนะครับ ความงดงามนะครับเนาะ ต้นไม้ นี่ถนนดีนะครับ ใส่ความไว60 กิโลเมตรต่อชั่วโมงนะครับเบิ่งความงามของถนน ป่าสองข้างทางเลยนะครับ ก็คือสิมืดอยู่กลางคืนนะแต่ว่าเพิ่นก็มีไฟอยู่แต่ว่าเรา ก็ได้เดินทางมามื้อนี้ก็ถือว่าบันทึกบรรยากาศมาฝากพี่น้องผู้ชมนะครับนิคมออนทัวร์นะครับเนาะ ในการไป ถ่ายทำคลิปนะครับ สถานที่ ยโสธรนะครับเคยมาอยู่ครับยโสอุบล สุรินทร์นะครับ การถ่ายทำคลิปวันนั้นไปร้อยเอ็ดนะครับเป็นร้อยเอ็ดครั้งแรกเลยที่ผม มาถ่ายทำเนาะครับเนาะนี่ก็คือ มาบ้านของลุงสุริยาก็ว่าได้นะครับเนาะเอานะครับผ่านป่ามาหมองหันก็ เป็นความสวยงามอีก แบบหนึ่งยามฟ้าครึ้มๆแบบนี้นะครับเบิ่งทีละฟ้ามันยังตกมืดอยู่เลยนะครับตอนนี้ นะครับ หน้าหนาวแล้วนะครับก็สิมืดเร็วขึ้นนะครับ โรงเรียนบ้านครูสองชั้นบ่อายปานอ่านป้ายบ่ทัน โรงเรียนบ้านครูสองชั้นตำบลหัวเมือง โอ้ชื่อแบบนี้ก็ บ่เคยได้ยินเนาะผม <laughs> บ่ได้มาแถวนี้นะบ่นี่แม่นๆอยู่ตอนนี้ตำบลหัวเมืองเพิ่นนะครับเนาะ มันชื่อมันน่ารักดีนะนะครับผม จำอาจจะผ่านมาอยู่แต่บ่ได้สังเกตเนาะถ่ายคลิปก็เลยสังเกต เล่าให้ท่านผู้ชมเบิ่งนะครับเนาะเอาครับผมเดี๋ยว อย่าหลงทางเนาะที่จับ GPS ก่อนไปสถานที่ถ่ายทำคลิปนะครับผม ขอบคุณที่รับชมนะครับพบกันในคลิปต่อไปนะครับ สวัสดีครับโอ้เถียงนาเพิ่นดูสายมือไหม เถียงนาสวนกล้วยงาม